พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาเช็คซาวด์ครับ
อัน
เกินเพลง
ผม
นี้ทำบนมานะครับสเต็ปครับ
มื้อนี้พี่มิวล่าครับเฮาก็สิมาพบกับ
โอ้ หลบไปกัน
เออนี่เป็นนั่งยางเองเนี่ยนี่
โอ้ยมาเนี่ยอาจารย์ดมเบาๆเลยเนาะ
นั่งยาง
บ่เคยสิเคสสิละเว้ย
เออ
แม่นบาปก็ฮัก
นางเอกก้อยชลิน
โอเคครับ
คือเก่า อีหยังน้อจองให้น้องมาแต่พวกเขา
โอเคครับ เดี๋ยวเทนเนอร์ครับ พ่อมาไป
ใจเอ้ยคิดฮอดบ่เศร้า ทั้งบาปทั้งเหงา
พ่อมาไป
ทั้งคิดฮอดอ้ายเด
เนี่ย
โอ้ ก็เดินเก่ง
เดี๋ยวเปิดตัวเพลงเด้อ
โอเคครับ
เออ
เตรียมพร้อมมาแท้
เตรียมพร้อม นี่ครับยินดีต้อนรับครับผม นี่แอดมินเหรอแอดมินเบอร์สองั
สวัสดีคร บโอ้
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาประจำการอยู่วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
มาประจำการแล้ว บอ
ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนก็รอติดตาม
เสื้อบอผมก็เปิดเบื้องคลิปอันเห็นพอโจไล่ไป
นี่ครับสาวเลยครับ
เอากระเป๋าไปน้ำออกไปปุ๊บเออพอสุดท้ายไปวงสองนะเอาว่ามันยังอีกยังอีกนะ
โดนย้าย
ไม่ตลอด
ยังไม่ทราบครับแต่คร่าวๆคือ สิ้นเดือนคือ ก็น่าจะไม่มีงานใช่ไหมวันที่27แล้ว28 29 30ก็น่าจะไปช่วยงานที่นู่น ให้มันไหลไปสู่หม่องเนี้ยหม่องได้บ้างเข้าไปหม่องนั้นจังซี่
ครับ
มาดันช่องสาวน้อยลำเพลินโชว์หน่อย สาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดตอนเปิดฤดูกาลเลยนะตอนนี้57,000
เขียนจดหมายบรรยายด้วยความคิดถึง ผ่านถ้อยคำว่าซึ้งส่งไปถึงคนเคยเคียงใจ
นี่มาเฝ้าครับมาเฝ้า
ผ่านไปหลายปีที่อายไปมีความรักครั้งใหม่
มาเฝ้านางเอกเช็คซาวด์ครับผม
ข่าวคราวอายก็เงียบหายเป็นจังใด สบายดี บ่ และขอโทษได้
เมื่อนี้มาเฝ้านางเอกมาเฝ้านางเงือกเช็คซาวด์เพลงครับผม
ที่ส่งข้อความไป จดหมายน้อยคอยเปิดอ่านคอยเปิดอ่าน และความหักความสงสารที่เคยมีให้น้องยังจำได้แม่นบ่ลืม และภาพความหลังใจยังเปิดใจยังห่วงคะนึงหา และภาพแววตา มันยังชัดให้เกิดน้ำมือ น้ำตา ย้อย
นี่เพลงที่ผมถ่า เพลงที่ถ่ารอคอยมาตลอดเลยนี่เพลงนี้ จากพี่ ไก่มาหลอก
อีแม่หนาเวทีก่อนแล้ว
โอ้ยแมวนะที่มาแล้ว
เขียนจดหมายน้อยบรรยายด้วยตัวอักษรผ่านบทกลอน
วันนี้เดินกวางครับวันนี้
ถึงคนเคยเคียงใจ
เริ่ม 3 ทุ่มถึงตี 5ครับผม
หลายปีแล้วที่เราต้องห่างกันไกล ใจสองใจบ่ได้ร่วมเป็นคู่ครองมองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายใบน้อย
เข้ามาเช็ค sound ครับผม
นะครับกราบเรียนเชิญเด้ออีพออีแม่เฮาผู้มานั่งถ่าแล้วนะครับวันนี้ทั้งวัดเพิ่นสิจำหน่ายขายตั๋วแล้วเนาะนะครับขออนุญาตนะครับผมขอความกรุณานะครับผมออกไปซื้อตั๋วกันทั้งด้านหน้าประตูก่อนเดี๋ยวค่อยเขอมามวนมาซื้อกันนะครับขอบคุณหลาย
วันนี้เข้ามาเช็ค sound เพลงใหม่ครับผมแล้วก็ check sound เพลงคอนเสิร์ตใหม่โดยการ มาปรับคีย์เพลงพระอภัยมณีแล้วก็ ก้อยกับ เตยเพลงใหม่ พี่น้องมีเพลงใดแนะนำผมก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมเพลงเตยเพลงใหม่
ๆครับ
เขียนจดหมายบรรยายด้วยความคิดถึง
โอเคครับผม
ผ่านถ้อยคำหวานซึ้งส่งไปถึงคนเคยเคียงใจ
ผู้หน่อยนะคนอย่างครับผม
ผ่านไปหลายปีที่อายไปก็เงียบหายเป็นจังใด สบายดี บ่ และขอโทษได้ ที่ส่งข้อความไป จดหมายน้อยค่อยเปิดอ่านค่อยเปิดอ่าน และความหักความสงสารมานานเกินแต่ว่าวันนี้ก็มีอายร่วมทางกันย้อนว่าบังเอิญบุญพละเฮาบ่ถึงกันให้แม่นอายได้อ่านข้อความที่น้องส่งไป และบรรยายจากใจคนเคยร่วมฝันยังบ่เคยลืมภาพสองเราในคราวนั้นจะหลายปีล่วงผ่านน้องยังจำได้ดีคิดฮอดแท้น้อคิดฮอดแท้น้อคิดฮอดแท้น้อคิดฮอดอายแท้น้อ
แม่เข้ามาแล้วครับตอน
ยังคอยคอยหัวใจของน้องเอาน้องมาคิดฮอดบ่ได้บ่ได้เอาคิดฮอดบ่ได้ที่เจ้าเลยสิเป็นผู้ใหม่ก็เคยได้หอบฝันบอกเขานั้นมาต้องห่วงเนื้อชายบอกเขานั้นมาต้องห่วงเนื้อชายไปละเพียงผ้าใบที่ส่งมาจากทางบ้านที่ส่งมา จากทางบ้านเออ